ทางมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยค่ะเคยร่วมโครงการครั้งที่หนึ่งมาแล้วค่ะซึ่งจากผลที่เราดำเนินการในครั้งที่หนึ่งอะค่ะก็พบว่า มีความสำเร็จค่อนข้างที่เห็นภาพที่ชัดขึ้นจากความร่วมมือของชุมชนนะคะจากความร่วมมือของกลุ่มเป้าหมายแล้วทีนี้ผลสัมฤทธิ์ที่เราเห็นเนี่ยคือเขามีการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกที่ดีขึ้นในเรื่องของความคิดในเรื่องของทักษะการทำงานร่วมกับคนอื่นหรือทักษะการเรียนรู้ที่เขาเปิดใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เราให้เข้าไปนอกจากนั้นคือเขามองเห็นคุณค่าของตัวเองเราก็เลยมองว่าถ้าเราจะ ต่อยอดหรือว่าส่งเสริมสิ่งเหล่านี้เพิ่มต่อไปอีกในชุมชนต่อๆไปเนี่ยค่ะเราก็เลยมองว่าเออเราควรจะทำเพื่อส่งเสริมความเสมอภาคของเขาในชุมชนด้วยค่ะ ก่อนเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราจะต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการหรือวิธีการอย่างไรเพื่อที่จะให้มันขับเคลื่อนไปได้ด้วยดีแล้ววันนี้เรามาร่วมโครงการ ในครั้งนี้ค่ะเราก็มองว่าโอเค เราสามารถจะวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายได้ชัดขึ้นหรือเรามองถึงว่าวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายที่เราจะมองไปถึงปลายทางอะค่ะตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำหรือปลายน้ำเนี่ยจะต้องไปอย่างไรเพื่อจะตอบโจทย์ไปจนถึงคนที่อยู่ข้างหลังของกลุ่มเป้าหมายเราด้วยว่าเขาจะได้ผลลัพธ์หรือว่า ได้ประโยชน์จากสิ่งที่คนในครอบครัวเขาไปทำได้อย่างไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ คือได้อะไรจากกิจกรรมครั้งนี้ใช่ไหมคะหนึ่งก็คือเราได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างทั้งกลุ่มพี่เลี้ยงที่คอยแนะนำหรือว่าให้คำแนะนำนะคะหรือแม้แต่ หน่วยพัฒนาอาชีพอื่นๆที่เขาเข้ามาร่วมโครงการค่ะว่าในส่วนของเขามีการดำเนินงานยังไงหรือว่าของเขาจะเกิดปัญหายังไงเขาทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกิดขึ้นเพื่อที่จะนำไปปรับกับกิจกรรมของเราให้มันเหมาะสมด้วยค่ะ เป้าหมายของเราก็คือเรามองว่าเราจะส่งเสริมนะคะหรือว่ายกระดับให้คนในชุมชนนะคะมี คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะหรือว่าสามารถที่จะนำไปสู่การเป็นผู้ประกอบการได้นั่นคือเป้าหมายของเราซึ่งเราก็มองว่าเราจะต้องทำตรงนั้นให้ได้ด้วยค่ะ